น้องเข้มสวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำอะไรกัน เราจะมาเล่นลูกโป่งวิทยาศาสตร์กันใช่ไหม นี่วันนี้มีน้องเข้มมาเปิดคลิปคนเดียวนะ เพราะว่าพี่ขุนไปไหนก็ไม่รู้ส่วนน้องข้ามครับนั่น ยืนแอบอยู่ตรงนั้นครับ วันนี้เรามาแลกเอามาแล้วนี่ สวัสดีครับ เดี๋ยวเรามาแลกกันนะครับว่า น้องเข้มจะเล่นแบบไหนกันครับน้องเข้มบอกวันนี้เดี๋ยวเขาจะเล่นเองเลย ให้พอท่าอย่างเดียว เรามาแลกนะว่าจะเป็นยังไงมั่งเอาเลยเริ่ม อ๋อ โอ้ย นี่เราเล่นละครบายอะหนุ่ยฮะพูดจังไรก็ได้ไหม อันนี้เราทำละครบายอยู่เหรอ ข้าม ออกมายัง ออกมายังนุ้ยไหนไหนไหนน้องข้ามนะครับอยู่นั่นนะครับออกมายังข้าม